สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ไม่ได้เจอกัน วันอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับ ทางด้านสุขภาพนิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ พอดีได้เหรียญหลวงปู่หมุนมานะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เป็นเหรียญ หมุนเงินหมุนทองนะครับ เป็นสิบแปดเม็ดบางนะครับ เหรียญสิบแปดเม็ดบางนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับบล็อกบางจะมี บล็อกบางนี้จะมี มีอยู่สองแบบนะครับ จะเป็นบล็อกบางไหลผด แล้วก็บล็อกบางไม่ผดนะครับ ถ้าไหลผดก็แถวๆนี้จะมีผด แล้วก็ด้านข้างเนี้ยจะมีผดนะครับ ก็เคยเอามาทำคลิปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่แถวนี้จะมีผดนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีผดนะครับ จะแยกเป็นสองแบบนะครับสำหรับบล็อกบางนะครับ จุดสังเกตของบล็อก บล็อกบางนะครับ ประคำเม็ดที่สองจะเล็กๆนะครับ ประคำของหลวงปู่หมุนเม็ดเม็ดสองเนี่ยจะจะจะติดครึ่งเม็ดนะครับ จะติดครึ่งเม็ด ติดติดไม่เต็มเม็ดนะครับ ประคำเนี่ยจะติดไม่เต็มเม็ดนะครับ จะติดครึ่งเม็ดเม็ดนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โค้ด ต้องมีตอกตรงนี้นะครับ ส่วนจุดอื่นก็พิจารณาดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ไม่ต้องเหมือนนะครับ ต้อง ต้อง อพิมพ์ถูกต้องนะครับ ใบหน้าของท่านถูกต้องนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยจะต้องเป็นเหรียญ ผิวจะเป็นคล้ายๆผิวน้ำหมาก ผิวลมน้ำตาลออกแดงๆนะครับ ลมน้ำตาลแดงๆ ผิวปลอดแดงๆนะครับ ถ้าเป็นลมดำก็ ปีเก๊ไปเลยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะลมดำมาใหม่นะครับ เพราะผิวลมดำไม่มีนะครับ จะเป็นผิวแดงๆผิวปลอดแบบนี้นะครับ ลมน้ำตาลแดงๆแบบนี้นะครับ ผิวนะครับ ส่วนผิวนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ดูความคมชัดต่างๆนะครับ ของตัวหนังสือเนี่ยสำคัญนะครับ ความคมชัดนะครับ การเจาะหูเหรียญนะครับ การเจาะหูเหรียญครับ ต้อง จดจำให้แม่นนะครับ จดจำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาส่องนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวตัดข้างต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ ราคานะครับ ช่วงนี้ก็ถ้าสวยๆก็ พันไปปลายถึงหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าสวยๆนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นบล็อก อ่าไม่ผดนะครับ ไหลไม่ผดแบบนี้นะครับ ก็พันไปปลายถึงหมื่นต้นๆนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวยงามนะครับพระเครื่องนะครับ นี่ ส่วนมากรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นบล็อก สิบแปดเม็ดบางนะครับจมูกจะบี้นะครับจมูกของหลวงพ่อเนี่ยจะบี้นะครับ จมูก ปลายจมูกจะบี้ไปนะครับถ้าเป็นสิบแปดเม็ดบางนะครับ ปลายจมูก ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ดวงตาต้องลึกคมชัดนะครับ ดวงตาในลึกคมชัดนะครับ ดูเส้นผมนะครับจะเป็นเส้นเลยนะครับ ผิวเรียบตึงโค้ดต้องตอกคมลึกนะครับ ลึกคมนะครับนี่ โค้ดที่ตอกนะครับ เป็นโค้ดตอกสะดุ้งถึงด้านหลังนะครับถ้ารุ่นนี้นะครับโค้ดถ้าตอกตอกแรงสะดุ้งสะดุ้งถึงด้านหลังนะครับ สะดุ้งมาเนี่ยนะครับ พอเป็นเหรียญบางนะครับเหรียญไม่หนามากนะครับ ผิวก็จะประมาณนี้นะครับผิวขององค์พระจะออก ลุ้งๆแดงๆอมน้ำหมากนะครับ ถ้าผิวเดิมนะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผิวปลอด เหรียญนี้นะครับเขาเจาะหูเหรียญสะดุ้งจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ เหรียญนี้นะครับเจาะด้านหลังมาด้านหน้านะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ นี่ เจาะจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับคือยังไงครับคือ เจาะ เจาะด้านหลังนะครับเจาะจากด้านหลังปุ๊บมาสะดุ้งมาด้านหน้านะครับ นี่ทำให้มีเนื้อปิ้นออกมาด้านหน้านะครับเหรียญนี้นะครับ คล้ายๆจะมีเนื้อปิ้นออกมาด้านหน้านะครับ นี่ ถ้าเจาะจากด้านหน้านะครับเนื้อปิ้นจะออกมาด้านหลังนะครับจะปิ้นมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื้อปิ้นด้านหลังเนี่ยจะปิ้นมากปิ้นปิ้นเยอะมากนะครับ จะปิ้นเยอะมากนะครับ ต่างจากอ่าสิบแปดเม็ดหนานะครับจะปิ้นน้อยน้อยกว่านะครับแต่ถ้าบางจะปิ้นเยอะนะครับจะปิ้นเยอะมากนะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ส่วนบางจะมีทั้งเจาะด้านหลังไปด้านหน้าแล้วก็ด้านหน้ามาด้านหลังนะครับมีสองแบบนะครับที่เห็นนะครับที่เจอนะครับแบบแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราต่อด้านหน้าต่อนะครับ เนี่ยสังเกตดูประคำเม็ดที่สองจะเล็กๆนะครับ ประคำเม็ดที่สองนะครับจะครึ่งเม็ดนะครับจะไม่เต็มเม็ดนะครับ เนี่ยประคำตรงนี้ จะครึ่งเม็ดนะครับจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เม็ดไม่ใหญ่นะครับ ในขณะที่เม็ดอื่นจะใหญ่เต็มเต็มเม็ดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือนี่ต้องคมชัดนะครับ หนังสือคมชัดนะครับ ดูผิวนะผิวจะเป็นน้ำหมากออกแดงๆนะครับ ลุ้งๆนะครับทำให้ผ่านการใช้ลุ้งๆม่วงๆนะครับ เหรียญนี้ก็ผมเช่ามาก็หมื่นนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวยงามนะของพระนะครับ โอเคด้านหลัง ตัวหนังสือเนี่ยต้องคมชัดนะครับลึกคมชัดนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับสังเกตดูตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยนะครับ เป็นแท่งแล้วก็ลึกคมชัดนะครับ ของเก๊ก็จะ ถ้าคนไม่เคยเห็นของของแท้นะครับก็อาจจะโดนนะครับเพราะว่า ของเก๊เขาทำได้ใกล้เคียงนะครับ แต่สีผิวบางทีเขาทำเป็นลมดำนะครับหรือไม่ก็ผิวด้านๆนะครับผิวถ้าผิวพระเก๊นะครับจะด้านๆหน่อยนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ ผิวนี่จะเรียบตึงเลยนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายก็ตัวตัดนะครับตัวตัดต้องเรียบร้อยเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ เนี่ย ตัดเรียบร้อยเป็นธรรมชาตินะครับ เหรียญจะบางนะครับเหรียญจะบางไม่หนานะครับ โอเคนะครับ ก็ ใครที่สะสมนะครับก็เน้นสวยไว้ก่อนนะครับพระสวยนะครับได้เปรียบนะครับเวลาเอามาส่องเวลาอะไรก็อาจจะมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ความสวยงามนะครับ โอเคนะครับก็ใครที่มีก็อยากจะปล่อยก็ส่งรูปมาแล้วกันนะครับส่งรูปมาทางไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ